สี่สิบเอ็ด
เกิดจริงด้วย
เป็นธิดา ของคุณพ่อนอนแพ และคุณแม่พาดพลั้ง ตั้งแต่อัมพาเกิดมา มิเคยช่วยบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพใดๆขี้เกียจสันหลังยาว สร้างแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้อยู่มิวายเว้นวัน ยังความระอา ให้กับบิดามารดาและญาติๆเป็นอย่างยิ่ง จนในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัมพาได้มีอาการแน่นหน้าอก จุกเสียดบริเวณลิ้นปลี บิดามารดาจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทองโดยเร่งด่วน คณะแพทย์ ได้พยายามยื้อชีวิต อย่างสุดความสามารถ อนิจจา มิประสบผลสำเร็จ อัมพาได้จากญาติญาติไปด้วยอาการทุรนทุรายในเวลา สิบสามนาฬิกาเศษ ยังความดีใจ ให้กับบิดามารดาและญาติญาติเป็นอย่างยิ่ง คณะแพทย์ ได้ลงความเห็นว่า อัมพาเป็นโรค จังไรลงตับ ตอแหลลงกระเพาะ ติดเชื้อดอกทองในกระแสเลือด และเกิดภาวะแทรกซ้อน กะหรี่ล้มเหลว
อะไรวะกะหรี่ล้มเหลว
ขอขอขอ ขออาการอีกรอบได้ไหม ขออาการการตายอีกรอบ ขออาการ
ทางคณะแพทย์ได้ลงความเห็นว่า
อยากรู้ความเห็นคณะแพทย์เขาเป็นโรคอะไรตาย
อัมพาเป็นโรค จังไรลงตับ ดอกทองลงกระเพาะ
ไม่ไม่ได้ตอแหลนะลงกระเพาะ
นี่ตอแหลลงกระเพาะ ตอแหลลงกระเพาะ
อ๋อ
ติดเชื้อดอกทองในกระแสเลือด
อ่าใช่
และเกิดภาวะแทรกซ้อน
เพราะว่าอะไร
กะหรี่ล้มเหลว
เคยเป็นกะหรี่
ตายเป็นผีแล้วอัมพาผู้อาภัพ
ไม่ตาย
ชีพมาดับก็ดีมีคนด่า
กูไหม มึงเห็นกูไหมเนี่ย
เจ้ามาพ่ายตายเป็นผีอีอัมพา ไม่พบหน้าแล้วนี่อีหมาใน โถนรกมารับเจ้ากลับแล้ว คงไม่แคล้วขุดคุยสุดแก้ไข ยมมาบาลปุบปับรับเจ้าไป คนจันไรโลกโลกนรกรอ ครับอันดับต่อไปผมให้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยืนหัวเราะ เป็นเวลาประมาณหนึ่งนาที เพื่อแสดงความยินดีกับผู้วายชน
มึงเห็นกูบ้างไหม
ขอเรียนเชิญครับ
ขำมาพ่อมึงเหรอ
ขอขอบพระคุณครับ ครับอันดับต่อไป